ครับผมนี่ก็เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ เราก็จะออกเดินทางนะครับ ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะครับ เราจะพาไปไหนนะครับ ติดตามชมนะครับ สถานที่ใกล้ๆอุบลนี่เองนะครับ ที่ทุกคนไม่เคยรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะครับ สำหรับเป้าหมายของเราในวันนี้ครับเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่เขื่อนหัวนาครับไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับชุมชนในริมแม่น้ำครับวันนี้เจอกันครับวันนี้มาครับที่เราไปนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วครับเขื่อนหัวนาสวยมากครับสวยมาก ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ที่นี่ครับ เขื่อนหัวนาครับ มากับสหายเราเหมือนเดิมครับ ดูครับบรรยากาศนะครับ สวยงามจริงครับ โอ้โห นะครับ ที่นี่คือเขื่อนหัวหัวนาครับบรรยากาศยามเช้าครับ ท้องฟ้าสวยๆ โอ้ยเขียวขจีด้วยทุ่งนาครับ มาครับถึงแล้วครับเขื่อนหัวนา สวยงามมากครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เวลาประมาณหกโมงเช้ากว่าๆนะครับ แล้วก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่เขื่อนหัวนานะครับ อากาศวันนี้ก็ลมเย็นสบายครับ ประมาณ ยี่สิบห้า องศาได้ครับ อากาศเช้าๆนะครับ เราก็จะมาดู นกนะครับ นี่ครับข้างหลังครับ โอ้สวยมากครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ข้างหลังสวยมากนะครับ สถานที่แห่งนี้ นะครับ ยามเช้าครับ ดูนกครับ ดูนกครับ โอ้ย ข้างล่างก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของ ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ในการหาปลานะครับ ยามเช้านะครับ ดูนก เสียงนก เสียงกานะครับ ร้องโหยหวนนะครับ โอ้ย อากาศดีมากครับ ไม่ห่างจาก อ่า ตัวเมืองอุบลมากครับ ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ ขี่รถมานะครับ อากาศยามเย็นเช้าๆนะครับ พักผ่อนสมองนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่สงบนะครับ เหมาะแก่การ มา ท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปเล่นได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ เชิญได้นะครับ ดูสวยๆนะครับ เหมาะแก่การถ่ายรูปนะครับ ช่วงฤดูนี้ครับก็จะมีดอกหญ้านะครับ ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ ที่นี่นะครับก็จะมีเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งติดกับศรีสะเกษนะครับ ฝั่งหนึ่งติดกับ อุบลนะครับ เป็นเส้นแบ่งเขตนะครับ สองจังหวัด ครับ ยามเช้าอากาศ ดีๆนะครับ หลีกออกจากเมืองนะครับ มาพักผ่อนได้นะครับ เช้าๆนะครับ สวยงามมากครับ ครับดูคุณลุงกำลังหาปลา ครับ ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ ก็ดูสวยงามครับ ย้อนแสงนะครับ บรรยากาศนะครับ เชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เวลาว่างๆมีปัญหาเครียดนะครับ เชิญได้นะครับ สวยงามครับ สวยงามมาก ครับ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ